ำได้ว่ามันมีเคสหนึ่งของของลูกค้าน้องกรุงอะ
ค่ะ
ที่โดนบังคับคดีเนื่องจากไม่จ่ายค่าส่วนกลางเรื่องราวมันเป็นยังไงน้องกรุงแชร์
อืม อ๋อโอเค
แชร์ให้ทุกคนฟังหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะได้ คือเรื่องนี้นะคะ คือ เอ่อ ทางผู้ขาย เอ๊ย ผู้ ลูกค้าเนาะ ใช้คำว่าลูกค้าแล้วกันเออ
เจ้าของบ้านอะ
ๆเจ้าของบ้าน เจ้าของบ้านไม่ได้อยู่บ้าน
อืม ซื้อมา
ซื้อมาเกือบ สิบ ปีแล้ว
แล้วไม่เคยเข้าอยู่เลย
ไม่เคยเข้าอยู่เลย แล้วก็ไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลาง เพราะรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ใช้บริการอะไรทั้งสิ้น
อ่าบ้านบ้านโครงการดีด้วยนะ
อา ใช่ๆ
หลังเป็นสิบล้านด้วยอืม
ๆ ถูกถูก แล้วก็ทางนิติบุคคลก็ทวงถามตลอดเวลาจนขึ้นโรงขึ้นศาล
อ่า
อ่า แต่ว่าทีนี้ทางเจ้าของบ้านก็ยังไม่ยอมจ่ายอยู่ดี ก็ยืดเยื้อไปเรื่อย ๆ นะคะ จนถึงจุด ๆ หนึ่งที่นิติบุคคลไม่ไหวแล้ว ก็ไปอายัดตัวโฉนดที่สำนักงานที่ดิน แล้วก็ขึ้นกรมบังคับคดีขายเลยนะคะ
ฟ้อง
ฟ้อง
ฟ้องเรียกค่าส่วนกลางที่ชำระอยู่
อาอา ๆ เพราะว่าคือมันยืดเยื้อมานานแล้วไม่ยอมจ่ายสักที
คือมันพอเป็นเป็นสิบสิบปีเนี่ยมันรวมต้นรวมดอกนะครับมันก็เป็นมูลค่าที่สูงขึ้นทีเนี้ย
ค่ะ อืม มูลค่าเยอะใช่
คือเจ้าของบ้านอ่ะเพิกเฉย
ค่ะ
เพิกเฉยเหมือนมีความมั่นใจมากว่าเออฉันไม่ได้อยู่ทำไมฉันต้องจ่าย
อาประมาณนั้น
ฉันไม่ได้อยู่อาศัยฉันไม่ได้ใช้ส่วนกลางก็คือ่
ใช
มันหน้ามันโหนกอะไรประมาณนั้นนะครับ
<chuckles> ใช่ๆ
อืมคิดว่าแน่อะไรเจ๋งประมาณนั้นนะครับ
ๆ ๆ ถูก เจ้าของบ้านเองก็ช็อกเหมือนกันว่า เฮ้ย กับการที่เขาไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางแค่เนี้ย
อืม
โดนขายทอดตลาดเลยเหรอ งงเหมือนกัน
ใช่
อะฮะแต่
ฟ้องบังคับคดีเลย
ใช่ ๆ สุดท้ายคือเนี่ย หมายเอกสารมาก็ไม่รับรู้ เพราะว่าเขาส่งมาที่บ้านหลังนั้นที่ ที่ถูก เอ่อ ที่ถูกขึ้นกรมบังคับคดี ซึ่งเจ้าของไม่ได้อยู่
อ่า
ก็ยิ่งไม่รับรู้เข้าไปใหญ่
ไม่รับรู้อ่า
สุดท้ายพอมาถึง อ้าว บ้านกลายเป็นของคนอื่น ก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่อา
สรุปว่าเป็นเป็นยังไงครับเคสนี้คุณกงมีคนก็คือประมูลไปได้เลย
ประมูลไปได้ ใช่
อ๋อ
มีคนมาประมูลไปได้นะคะ
คือเจ้าของไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องว่าตัวเองคือคือรู้นะครับด้วยติดตามหนี้สินค่าส่วนกลางรู้มาตลอดแต่ก็คือปฏิเสธคิดว่าทางนิติเขาทำอะไรไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ใช่ อืม ถูกต้อง
เนื่องจากว่าบ้านฉันยังไงก็เขานี่เมื่อไหร่
เออ ซึ่งซึ่งจริง ๆ เงินที่ค้างค่าส่วนกลางแค่ สามแสน กว่าบาท แต่บ้านน่ะ สิบ กว่าล้าน พี่คิดดูสิ เออ แบบ เขาก็ถึงกับอึ้งว่า เฮ้ย มันเกิดขึ้นแบบนี้ได้ยังไง ซึ่งมันเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ เพราะฉะนั้นขอเตือนทุกคนเลยนะคะ เรื่องค่าส่วนกลางอย่าชะล่าใจนะคะ ยังไง เอ่อ เกิดค่าใช้จ่ายยังไงเราก็ต้องไปเคลียร์ ถ้าเราอยู่ในหมู่บ้านเนาะ โอเค วันนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ ใครมีคำถามสงสัย